สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะผมช่างกดนะผมในช่องช่างกด DIY นะผมวันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะผมพี่คนนี้นะผมข้างบนนี้นะผมว่า ยึดล้อยังไงนะผมสำหรับสกูตเตอร์เครื่อง 49 cc หรือสกูตเตอร์เครื่องตัดหญ้านะผมว่ายึดล้อไงผมจะทำให้ดูนะผมไปดูครับ ตอนก็มีนี่ครับผมเหล็กขนาด 2x1 นิ้วนะผมแบบนี้นะครับผมขนาดล้ออยู่ที่เรานะผมว่าเราจะต้องการล้อยื่นขนาดไหนยาวขนาดไหนนะผมแล้วก็อันนี้คือความกว้างที่เราเผื่อใส่โซ่สเตอร์แล้วนะผมคือแบบนี้นะผมมันก็จะรับเป็นลักษณะแบบนี้นะผมที่ผมทำนะครับผมนี่ นะครับผม ก็วิธีทำที่ยึดล้อนะครับผมจะใช้เหล็ก flat bar นะผมเป็นตัวช่วยนะผมในการทำล้อนะครับผมหรือทำ arm นั่นเองก็วิธีง่ายๆครับมาดูครับผมจะใช้เหล็ก flat bar นะผมในการทำ arm นะครับผมหรือตัวยึดล้อนะผมอันนี้มันใหญ่ไปใช่ไหมครับเราจะทำการผ่า แล้วก็เราจะวัดนะผมเพื่อทำลักษณะ arm แบบนี้นะผมนี่ผมจะเอาเข้าไปเยอะนะผมเพื่อทำการยึดให้ได้นะครับผมหลังจากนั้นเราจะทำการตัดให้เข้าเหล็กกล่อง 2x1 ได้พอดีนะผมอันนี้คือขนาดที่วัดมาแล้วนะครับ ผมหลังจากที่เราทำการตัดเหล็ก flat bar ได้ขนาดที่สวมเข้าเหล็ก 2x1 ได้พอดีแล้วนะผมก็จะทำการตัดเฉียงนะครับผมเฉียงแบบนี้ เผื่อขนาดที่ว่าเอาหักปลายมาแล้วเนี่ยมันจะเป็น เหมือนกับมุม 45 นะผมในการทำ arm นะครับผมแบบนี้นะครับนี่คือ ผมก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมเฉียงแล้วเราจะทำการตัดออกนะครับผมตัดแต่ช่วงนี้ออกนะครับผมนี่ไม่ได้ตัดขาดนะครับผม ครับผมหลังจากที่ทำการตัดเสร็จนะผมก็จะได้เป็นลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะใช้นะผมหินเจียนะผม รูดตรงเส้นที่เราขีดไว้นะผมนิดนึงไม่ได้ให้ขาดนะผมเพื่อเวลาเราพับมันจะได้พับง่ายๆนะครับ ก็หลังจากนั้นนะผมนี่สวมเข้าไปแบบนี้นะครับผม พอได้ลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่เห็นไหม หลังจากนั้นนะครับผมเราก็วัดขนาดที่เราต้องการเอาไว้นะครับผมนี่อันนี้ผมต้องการอยู่ที่6 เซนนะผมก็ย่นเข้ามา แบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นนะผมจะทำการแท็กเลยนะครับผม ครับผมพอเราแท็กเสร็จก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ เราจะมาหาศูนย์กลางกันนะผมเพื่อทำการผ่าทำใส่แกนล้อนะครับผมก็คือแบบนี้นะครับผม แบ่งครึ่งเลยนะครับผม นี่ อันนี้คือเราได้กึ่งกลางแล้วใช่ไหมครับผมอันนี้สมมุติว่าแกนล้อผมอยู่ที่หนาอยู่ที่1 เซนนะครับผม มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับผม แบ่งครึ่ง นี่ครับผมเราทำการขีดนะแบบนี้ นี่นะผมพอได้ลักษณะแบบนี้ปุ๊บเราก็จะใช้หินเจียนะผมในการผ่านะผมเพื่อทำเป็นแกนล้อนะครับผม นี่ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะผมนี่เห็นไหม นี่คืออาร์มหลังหรือที่ยึดล้อหลังของผมที่ผมทำในสกูตเตอร์เครื่องตัดหญ้านะผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะผม หลังจากนั้นพอเราทำเหมือนการทำสองข้างนะครับผมเสร็จแล้วปุ๊บนี่ เราจะตัดเหล็กนะผมเพื่อทำอาร์มแบบนี้นะผม นี่ เดี๋ยวผมจะแท็กให้ดูเป็นตัวอย่างครับ นี่นะผมคือที่ยึดล้อหลังนะครับผมสกูตเตอร์ยืนของผมนะครับผมคืออันเนี้ยแล้วแต่เลยนะผมว่าเราจะใช้ขนาดไหนนะผมล้อเราจะยื่นหรือจะยาวขนาดไหน หรือจะเอาเข้ามาขนาดไหนก็อยู่ที่เรานะผมที่เราเลือกใช้นี่ก็คือ วิธีการทำนะครับผม arm หรือที่ยึดล้อหลังสกูตเตอร์ยืนของผมนะครับที่แบบทำง่ายๆทำเองได้ที่บ้านนะผมก็เป็นการ DIY เล็กๆน้อยๆนะผมนี่คืองานประดิษฐ์นะครับผมสำหรับการทำสกูตเตอร์ยืนนะครับผมสำหรับเครื่องรถตัดหญ้าก็สำหรับท่านใดนะผมชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะผมก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe นะผมกดไลค์กดแชร์นะผมอย่าลืม กดกระดิ่งและกดติดตามให้กับผมด้วยนะผมในช่องช่างกด DIY นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ